เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถสกูตเตอร์เข้าใหม่มาให้ชมนะ ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยนะฮะ เป็นเจ้า LAMBRETTA V สองร้อย Special นั่นเองครับลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะฮะสวยๆเลยนะ และเป็นสีที่ลูกค้า request กันมาเยอะมากๆนะครับ ขายดีมากๆภายในร้านเลยนะ นี่ชุดสีสีดำรอบคันสวยๆนะฮะ ตัดด้วยคิ้ว สีเทานะฮะสวยๆประกับสีเทาเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะคันนี้นะลูกค้ามีกระจกปลายแฮนด์แต่งมาให้เท่านั้นเลยนะครับนะเบาะเดิมจากโรงงานเป็นสีแดงนะฮะเข้ากับชุดสีรถไปสุดๆไปเลยนะฮะนี่ท่อนะเป็นท่อเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ครับลูกค้ารถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยทางร้านดูแล service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับคันนี้สวยๆเลยนะลูกค้าที่ร้านนะผมยังมี Lambretta ให้เลือกอีก สามถึงสี่ คันเลยนะฮะหากใครชอบใครสนใจนะรีบมาจัดได้เลยนะครับคอนโซลตัวรถเนี่ยสวยๆเลยอาจจะมีรอยบ้างนะฮะตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เลขไมล์นะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรครับลูกค้า อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยนะครับระบบฟงระบบไฟติดครบหมดนะฮะทางร้านดูแล service เรียบร้อยเครื่องข้างเดิมนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลนะครับผมนะนี่ ทรงจะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับใครหารถออโต้ขับขี่ใช้งานแบบเท่ๆมีสไตล์ต้องเจ้าคันนี้เลย อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะโดยรวมรถสวยครับผมพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ